มีกูโหลดด้วย น่าจะเป็นอัปเดต patch นะผม เฮ้ย เรามีแบบ ผูกบัญชีกับ Google ด้วยว่ะเฮ้ย แม่งตึงจัดเลย โอเคนะผมตอนนี้เราอยู่ที่ด่านปลุกตื่นเจ้าแมวตัวเล็กตัวนี้นะผม เจ้าแมวแซมบ้านะ ปลุกตื่นตัวเล็กก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมสำหรับร่างปลุกตื่นของเขา ด่านนี้ก็ น่าจะ ยากอยู่นะผมว่าระดับสิบดาวเลยนะผม แล้วมันส่งไอ้ตัวพวกนี้มาเยอะมากเลยนะผม มีหมูป่าด้วยนะ แต่หมูป่าเราชิวครับผม โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเปิดเปิด speed เลยแล้วกันนะผมเพื่อความรวดเร็ว อ่ะระหว่างที่เล่นนะผมเดี๋ยวเรามาพูดเรื่อง เออผม ตัดคลิปไอ้พวกที่แบบไปเก็บพวกแมวอะไรในเกมนี้มาหน่อยนะครับผมก็คือ ผมไม่ค่อยอยาก ให้เพื่อนๆดูแบบ ด่านที่มันง่ายเกินไปนะผมไว้ช่องอื่นก็เล่นกันไปหมดแล้วเนาะสำหรับด่านพวกที่มันง่ายๆนะผมผมก็ผมก็พยายามจะเอาแต่ด่านยากๆมาให้ทุกคนดูนะผมผมก็ไม่อยากให้ทุกคนมาดูด่านง่ายๆซ้ำกันหลายๆรอบนะ ไอ้เหี้ยแม่งนานจัดเลยนะ เมื่อไหร่มันจะตายอีกทีด้วยไอ้สองตัวเนี้ย คือมันส่งมาแบบไม่หยุดเลยนะ <laughs> กูเอามาผิดตัวแน่เลยวะ ต้องไปเอาไอ้คินทาโร่มาครับผม คินทาโร่น่าจะแบกไหวนะ โคโนสเราแบกไม่ไหวนะผมว่า damage เขาไม่พอ มีแต่หยุดเวลา ต้องไปเอาคินทาโร่มาวะ ดูดิครับมันส่งมาไม่หยุดเลย กูไม่ไหวแล้ว ไปเปลี่ยนตัวแป๊บนึง เดี๋ยวมึงรอ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่แป๊บแป๊บ เจอคินทาโร่กู แป๊บนึงครับผมขออนุญาตจัดตัวกัน มึงมา คราวนี้มึงเจอกูแน่ ไอ้เจ้าบูกี้ บูเกิล กูเกิล เจอกูแน่ มาไอ้หนุ่ม ผมว่าที่จำเป็นจริงๆในด่านนี้เลยนะ น่าจะเป็น Cyborg Cat นะผม ไอ้เจ้าแมวอัศวินน่ะ จำเป็นมากๆนะผมในการเคลียร์เจ้าพวกบูกี้เนี่ย โอเค กูดันมาถึงบ้านละ มึงจบแน่ ไอ้พวก มึงจบแน่ ตบบ้านมันบามุส เรียบร้อย เออ เรียบร้อย กว่าจะได้ แมวบูกี้ ไอ้พวกลูกน้องมันโคตรน่ารำคาญครับ ไอ้หมูป่ากับไอ้ม้านั่นน่ะ ไหนดูสิ แมวเซมบ้าใช่ไหม วิวัฒนาการ เออ กลายเป็นแมว อามิโกะ อามิโกะครับผม เดี๋ยวเราใช้ ตานี้เพิ่มเลเวลไปเลยแล้วกันนะ โอเค เอาเป็นสามห้าก่อนแล้วกัน ที่เหลือไม่รู้จะเอาให้ใครวะ โอเคนะผมเดี๋ยวเรามาหาไอ้ ด่านเล่นกันดีกว่านะครับ จะเป็นด่านนี้แล้วกันนะไอ้ด่านตัวนั้นรังเกียจคลั่งนะผมก็จะเป็นแมว เอ่อแมวแมวขาสลวยคลั่งนะครับผมโอกาสได้รับคือร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมเดี๋ยวขออนุญาต เอ่อ ไอ้นี่ก่อนนะ จัดทีมครับผมจัดทีม จัดกองทัพแป๊บหนึ่งนะ ในแมวแม่บ้านมาแล้วผมไอแมวปลาหมึกยักษ์ปีศาจนี่ก็ไม่น่าจะขาดได้นะผมเพราะว่า มันเอาไว้ stop wave นะเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้น่าจะตีเป็น wave นะผมถ้าผมจำไม่ผิด ไหนดูซิเอาส่งมาตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอ มันไม่ใช่บอสเหรอ หรือว่ามันเป็นบอสวะ น่าจะ มาสองตัวเลยดูดิ มาสามตัวด้วย ตีน wave ครับผม ดีแล้วที่เราเอาแมวปลาหมึกยักษ์ของปีศาจมาอุลุนมาครับผม มาจ่าย damage ก่อน โอเคโอเคน่าจะต้องค่อยๆเก็บทีละตัวนะเพราะว่าเก็บพร้อมกันได้ปะวะอุลุนกู อันนี้ไงตายไปตัวหนึ่งละมันก็ไม่ได้ยากนี่ อ่าไหนตายอีกตัวนึงละ เออง่ายๆครับผมมาจักรพรรดิโคนอสมา ง่ายๆชิลชิล จบไปเลยจบไปก็ได้ไปมามุดไป ไปไง ไปจบแล้วครับผมส่งมามุดไปแล้วก็ไปตีบ้านกันเลยดีกว่า เออมาตบเข้าไปหนึ่งทีตบเข้าไปทีเดียวล่วง ได้ตีบ้านแล้ววะ ได้ตีแล้วมั้งน่ะนี่ไงก็มาดิครับ ก็มาดิครับผมเรียบร้อย ได้ไหมครับผมแมวอี้คลั่ง ปลดล็อกแล้วครับผม ไหนดูซิ น่าจะโหดอยู่นะเพราะว่ามันเป็นเวฟนะครับผม นี่แมวอี้คลั่ง ใช้ เอ็ก พี โคตรเยอะ <laughs> เชี่ยนี่ตอนนี้เรามี เอ็ก พี อยู่นะเดี๋ยวเราอัพไปเลย มีแมวข้างกี่ตัวแล้วผมนับแป๊บนึงนะ ตอนนี้มีแมวข้างทั้งหมดสี่ตัวนะเจ้าตัวขานี่เป็นตัวที่สี่ของเรานั่นเองส่วนในแมวนี่ผมไม่รู้จะอัพดีไหมนะ โอเคผมไปเล่นอะไรมาไม่รู้นะได้ไข่ประหลาดมาซึ่งเป็นแมวส่งของนะ ผมมีศิลาพอดีเดี๋ยวผมเอาไปอัพเลยแล้วกันนะ เรียบร้อยแล้วมาหาร้อยแล้วอ่ะ มาแล้วครับผมแมวส่งของนะ เป็นแมวไข่ตัวแรกที่ผมปลดล็อกด้วย โอเคนะผมเลยเราก็มาอยู่ที่ด่านนะ สู้กับแมวเชฟอิตาลีของเรา <laughs> น่าจะไม่ใช่แมวเชฟอิตาลีนะเออแล้วก็ล่วงไปที่เรียบร้อยแล้ว ไหนดูซิ แมวอัศวิน ผมเพิ่งซื้อมาเลยนะเนี่ย โอเคนี่กลายเป็นแมวนักทำขนม ไม่ใช่เชฟหรอวะ มีโอกาสตีติดสโลว์ผม ส่วนเจ้าพวกอันนี้ก็ น่าจะดีอยู่นะไอ้นักทะลวงบาเรียเนี่ยใช่ไหม อืมแต่ผมเอา เอ็น พี ไปอัพพวกแมว super rare มาแล้วนะไปอัพแคนแคนครับ <laughs> โอเคนะผมก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
สาวเชอรี่เศร้าขายผัดหมีส่วนวิลลี่ไปหายายสีเหมาแท็กซี่ไปบ้านน้องฮีฮสระบุรีแวะซื้อกะรี ปั๊บไปฝากพ่อบี้วิลลี่ละเป็นคนใจดีซื้อมากมีละไปฝากยายสี